โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่ใน WarZ Serve NewZ นะครับ Infestation The NewZ WarZ Serve แท้ใน Steam นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ตามที่เห็นเปิดมาคือนอนอย่างนี้เลย ใช่แล้วครับ คลิปนี้ยังมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอาตัวรอดนะครับ Survival นะครับในโคโลราโดนะครับ ก็เห็นไหมครับ คนเยอะจนผมต้องนอนนะครับ โอ้โหคลิปนี้คือกะว่าจะมาคอนเทนต์ตัวเปล่าชิวๆย้ายไปนาโต้นะครับ เพราะว่าคลิปไปแล้วเนี่ย ถ้าใครได้ดูคือผมลงเกือบๆตัวเปล่าแหละ มากับกล้วยหนึ่งอันอยู่ที่ airport แต่คนหกคนน่ะ ไม่มีใครอยู่ airport เลยเว้ย คนไปอยู่ที่เมืองนาโต้กันหมด พอแล้ววันนี้นะครับ ผมจึงจะย้ายไปนาโต้นะครับทุกคน ดีครับ โอ้ยคนไทยผมกับใครว่าดีครับ ดีครับผม ใครไม่รู้อ่ะ มีคนรู้จักเขาเลยอ้าวต้องพิมพ์นี้ ต้องพิมพ์ดีครับผม อ่าพิมพ์อะไรดีกว่าเอาพิมพ์แล้วโอเคมันชื่อ clan นะครับ มาวาโลหน่อยครับพี่ โอ้โห แป๊บๆนะ วาโลได้เนี่ย อยู่คนละเกมจนกูไปวาโลนะครับ ก็วันนี้คือผมจะเดินทางไปนาโต้ แต่ไอ้ที่คนมาเยอะเนี่ย ไม่ใช่คอนเทนต์ อยู่ๆวันนี้คนก็มาเยอะเฉยเลยนะครับทุกคน โอ้โห เยอะเกินนะครับทุกคน พอแล้วคือผมจะขออนุญาตแบบว่า พูดอะไรเนี่ยลิ้นพัน ผมจะเดินทางไปนาโต้ด้วยตัวเปล่านะครับทุกคน เสื้อผืนหมอนใบนะครับ มาดูซิว่าผมจะรอดตายหรือได้ของอิ่มๆกลับบ้านหรือเปล่าคลิปนี้ ก็ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะ อย่าดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับทุกคน แม่งเอ้ยคือ ผมว่าตอนเนี้ยเชื่อปะสิบกว่าคนเนี่ย เข้าไป airport กูก็เจอคนอะเชื่อผมดิ ไป airport ก็เจอตอนนี้นะครับ แต่ผมจะยังคงยืนหยัดและจะไปนาโต้นะครับทุกคนเพราะว่านาโต้ในในเมืองนี้เมืองนี้เพราะที่บอกคลิปไปแล้วเนี่ย ผมก็ลงตัวเปล่าฟาร์มชิลแต่เห็นมีหกคนแหละก็ระแวงกันแล้วระแวงอีก สรุปหกคน ฮ่าฮ่าฮ่าเขาถามลงคลิปไหมไม่บอกไม่บอกเออ บอกไม่ดูดิอุ้ยไปรถเมล์โล่งๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทุกคนขออนุญาตก่อนขออนุญาตก่อนตอนนี้คือ ผมขออะไรก็ได้นะฆ่ากูได้ แต่อย่าฆ่าตอนกูถึงไปรถเมล์ได้ไหมขอไปนาโต้ก่อน คือถึงนาโต้ค่อยฆ่ากันได้ไหมเออเดี๋ยวอ้อมๆก่อนเพราะว่าถ้าบางคนเล่นสไนเนี่ยอาจจะมาส่องตรงแถวหน้าเมืองตรงนี้ตรงรถนะครับเพราะว่าเป็นผมผมก็ส่องส่องคนจะเอารถเนี่ยส่องรถเกิดอะไรเงี้ยจะได้ขนของง่ายๆหรือขับย้ายเมืองย้ายเมืองไปตอนนี้ทางน่าจะโล่งโล่ง <laughs> โล่งโล่งนะครับ แต่ผมจะแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงทุกคน อ่าเขาเรียกว่า ขอให้ถึงเมืองก่อน ยังไม่ได้ฟาร์มของถ้าผมอยู่ตรงเนี้ยฟาร์มของนานเกินอาจจะโดนฆ่าหรือจะแบบเสียเวลาฟรี ขอถ้าจะตายขอตายนาโต้เกิดนาโต้ดีกว่านะครับ อะไรจะใช่บอกว่าอะไรมาเล่นที่วาโลกับผมหน่อยครับเหงามากอ๋อมันวาโลมันคือชื่อเมืองเหรอไม่ใช่ชื่อเกมเหรอวาโลกูหาที่วาโลคือเมืองไหนวะวาโลวาโลคือเมืองไหนทุกคนบอกผมทีที่วาโลมันคือเมืองไหนน้องเดี๋ยวสนองถึงที่แต่วันนี้คือ เมืองนี้ ไม่ไปหรอกนาโต้นาโต้ดิ มา <laughs> เชิญชวนจัดนาโต้ไอ้ยังมีคนมีคนจริงด้วย ยิงบอสอยู่ด้วยขออนุญาตเป็นนาโต้นะครับทุกคนไปฮะ ตอนนี้ วาโลก็นึกว่าเป็นแบบนึกว่าเล่นเกมวาโลออกมาเล่นมุกมันบอกว่ามาอยากเล่นวาโลอ๋อหมายถึงว่าวาโลคือเมืองวาโลแต่เล่นมุกว่าเล่นพี่บูมในวาโลเออกูว่าแม่ ไม่ get มุกนะฮะก็ผมไม่รู้ว่ามีเมืองวาโลด้วย ทำไมนั่งรถเมล์ต้องมีเสียงน่ากลัวด้วยก็ไม่เข้าใจทำไม ทำทำไมอ่ะ แต่เมื่อกี้เห็นไหมบอกแล้วเมื่อกี้ต่อให้ไม่ต้องมานาโต้ก็เจอคนนะ airport มันมาจริง อย่ามาเฮ้ยผู้เล่นอย่ามา ผู้เล่นอย่ามาอ้าวโห ถ้ามันจะมาดักฆ่าดีกว่าถ้ามันจะมาจริง ถ้ามาจะมาจริงกูดักฆ่าเลยผู้เล่น ผู้เล่น อย่ามา ผมโซโล่ ไป airport นู่นไป airport ไป airport เมื่อกี้ เมื่อกี้มีคน ไอ้เหี้ยมาสองกูมาคนเดียวกูมาตัวเปล่าด้วยคนในคลิปนี้ แม่งแม่งบอกผมมาสองไอ้น้องกูมาคนเดียวเนี่ยไอ้น้องใจเย็นน่ะหาเอ้ยมา แล้วนี่คือตัวเปล่าจีไปสดีจ๋าทุกคนแบบ คนรู้มันจะมาทางไหนเอ่ย อันนี้ผมนอนรอกะว่ามันจะแบบว่าขึ้นรถโดยสารมา ไปทุกคนถือว่าเราหลอกล่อมาละยิงว่าจะดักฆ่ามันแต่อย่างที่บอกผมว่าถ้ามันพิมพ์เงี้ยมันบอกว่าเล่นนอกเมือง ไม่เล่นในเมืองแสดงว่า น่าจะมาอ่ะมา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  มานาโต้ ผมฟาร์มในเมือง ในเมืองชิลมาก แต่จริงหลอกหลอกฆ่ามันหลอกฆ่ามัน ไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่าผมไม่มียาไงถ้าตัวแม่งสวนก็ตายเนี่ย แล้วผู้เล่นพรสวรรค์ใครว่าคนไทยชื่อไฟด้วย ก็คือถ้าโดนโดนซัดก็ตายเอาง่ายคือถ้าผมโดนแม่งมาจากข้างนอกเมืองก็ตาย อ่ะ เจอกันครับพี่ผมให้เวลาพี่อ่ะที่แคมป์ มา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  รอเลยรอเลยเยอะแผนการล่อซื้อป่ะ <laughs> ล่อซื้อนะเมืองนาโต้ไม่เป็นไรอยู่ในเมืองนี้ละ ตายหรือเปล่าไม่รู้นะเยอะสงสัยน้องไม่รู้ว่าผมเป็นคอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์มาตัวเปล่าไงแล้วกูดักฆ่าคืออย่าพลาดแล้วกันตรงนี้เดี๋ยวผมขอขอถืออย่าถือปืนดีกว่า ถ้าขับรถมากูตายพูดคำเดียวเลยแต่ถ้าขึ้นไปรถเมล์มามีโอกาสรอดอยู่นะครับ แต่ผมว่า ไม่น่ารอดอ่ะแต่ฆ่าได้เต็มที่คนเดียวนะครับแต่ลองก่อนเดี๋ยวขอได้ลองหน่อยวะคลิปนี้จะสั้นนะถ้าผมโดนมันฆ่าแล้วผมโดนดักเกิดอ่ะเยอะ ขึ้นไปรถเมล์มาไหมฮัลโหล แต่ถ้ามันไม่ขึ้นไปรถเมล์มานี่กูเหงาแล้วนี่ คิดว่ามันจะขึ้นมาไหมคนดูคิดว่ามันขึ้นมาไหม จะมาทางไหนอะ เชี่ย แต่ผมหลอกมันไปว่าผมอยู่ในเมืองไง เพื่อให้แบบว่ามันโล่งใจแล้วก็ขึ้นไปรถเมล์มา แต่ตอนเนี้ยผมว่าน่าจะกำลัง ไปขึ้นไปรถเมล์ปะหรือยังไง เอาไงดีวะเนี่ยเยอะ ไปแคมป์ไปฟาร์มดีกว่าเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าผมฆ่าได้ก็เต็มที่แค่คนเดียวอยู่ดีนะเยอะสองกินสองใจคนดูบอกเอาอะไรเอาสักอย่างหนึ่ง อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ น่ากำลังจะวิ่งจากเมือง จากนี้ไปขึ้นไปรถเมล์อยู่ น่าจะถึงกันอีกไม่นานนี้ ซึ่งผมจะตายก่อนได้เข้าเมืองนะครับทุกคนคิดว่า เข้าละแม่งเอ้ยสองคนด้วย ซึ่งถ้าคนเล่นประจำเนี่ยรับรองว่าอย่างไรก็ต้องมีสนุกซานอยู่แล้วครับซานมันหาง่ายนะครับ มาชุดเต็มเลยอย่างที่บอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมมาทำคลิปตัวเปล่าเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวระหว่างนี้ผมว่าผมตายโดนยิงหลังนะ นี่ผมต้องอ้อมเข้าเมืองนะผมวิ่งตรงๆเดี๋ยวมันเห็นนะให้มันมีต้นไม้ต้นหญ้าบังหน่อยนะครับ ไปเข้าเมือง พอดีอะไม่ได้เข้าอะตายก่อน รู้สึกนาโต้มีมันแปลกๆอยู่ป่ะมันแปลกๆถ้าจำไม่ผิดอะเคยมาเมื่อนานแล้วสมัยที่คนเล่นเยอะผมมาดักฟาร์ม มันจะมีมอนแปลกๆอยู่ไอ้มอนแมงมุมอะยังอยู่ป่ะพี่เราผมได้เลยจัดไป ผมไปฟาร์มในหลุมแล้วกันนะหลุมที่คิดถึง หรือฟาร์มหอคอยดี หอคอยก็อิ่มนะมั้งกูว่าเนี่ย แต่หอคอยมันแคมป์ยากเลย ไปละแต่ผมฟาร์มต่อไม่รอแล้วนะ ไปต่อนาโต้นาโต้ใช่ปะนาโต้เป็นเมืองที่มีหลุมๆใช่ผมจำทำถูกใช่ไหมนาโต้อะ หรือไม่ใช่ปะ กูจำผิดเหรอเนี่ย อ๋อมันคือเมืองแบบนี้อ๋อ เฮีย แต่เมื่อก่อนผมดักฟาร์มมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะต้องลองเข้าไปในเมืองก่อนผมจำไม่ค่อยได้แล้วนานละ แต่นะเมื่อก่อนนาโต้คนเล่นเยอะนะครับแต่มันใหญ่ผมไม่ค่อยชอบดักเพราะมันใหญ่นะมันใหญ่แบบมันแบบว่าเนี่ยประมาณเนี้ย feel เนี้ย ไม่มาอย่างวะ พอดีอะ ยิงปืนแล้วด้วยมีคนหรือเปล่าวะเนี่ย วิ กล่อง คือต้องมีบัตรใช่ไหมบัตรที่ผมเคยได้คลิปที่แล้วอ่ะ เฮียต้องมีบัตรในการเปิดแม่งไม่มีบัตรอีก บอกมีคีย์การ์ดอะ รถบอกมีน้ำมันอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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  พวกเองเดี๋ยวก่อนพวกเองเดี๋ยวก่อนข้าขอมีดก่อนได้ไหม โดนตบแม่งเอ้ย ไม่มีมีดนะ ยังมีแล้วไงแต่แม่งเมื่อกี้ไม่ขึ้นหายเอ้ย ยาไม่มีสักอันตอนนี้ อืมกินแครอทไปก่อนนะครับโอ้อะแครอทมาฝากอ่ะอยากให้คุณได้กินอ่ะ แม่งเอ้ย ความเสี่ยงตายกับกูได้ก่อนละมากระเป๋าใหญ่หวานเจี๊ยบ แม่งมีบอกมีการบอกให้เวลาให้ผมไม่ได้เฝ้าให้ผมได้แคมป์ไหมนะ ใจดีซะด้วย ตอนนี้ขาดหมวกแล้วก็ยา เครื่องยาพร ได้ยินเปล่าเสียงอะไร ป้อง แล้วกูไป ไปด้วยความนัวณกลางเมือง ผมแวะแวะผมแวะผมว่าแวะตรงนี้ฟาร์มหายากดีกว่าทุกคนมีเสียงปืนละพี่มันนี้มันเดือดสมชื่อจริง สมคำล่ำลือ ตายผีเหมือนกันนะแม่งเฮ้ยฟันไม่โดนฟันเบ้า กูถาม กูจะตายผีจริงเหรอ อีเหี้ย เฮ้ยยาเฮ้ยยา เขายาปาปิ้งหน่อยเฮ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ยกู แม่งเอ้ยถือโฟก่อนถือโฟก่อนโฟโฟ ไหนต้องมียา ไหนต้องมียา แม่งกูตายผีกูตายผีเนี่ยแม่งเอ้ยคลิปนี้กูตายผีเนี่ยถามจริง เฮียเล่นมาขนาดนี้แล้วตายผี จะรู้เลยนะ น้องน้องน้อง เฮ้ยดับกูไหนวะยา สิบอกแล้ว ไก่แล้ว โอ้กูตายนะ กำลังไปนาโต้นะครับดีแล้วก็ไม่รอมัน รอมันคงเปื่อยอะนะครับ เฮ้ยโรงพยาบาล มีโรงพยาบาลต้องมี ยาอุ้ยเจอแล้วหนึ่งขวดตรงนี้ ของดี ไปต่อ อาบีบาตาบาฮาบีบอสเหรอ มันยิงใครหนึ่งยิงใคร วิ่งไม่ออก ต้องผีก่อนผมวิ่งไม่ออกผมวิ่งไม่ออก น้ำวิ่งหมด อย่ายิงกูได้หนึ่งอ่ะ เออเฮ้ยยิงหมุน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  อัพทูดรอป สายดรอปสายดรอปไปหนึ่ง ผมเรียกว่ามันชื่อ M M A M R สองผมเรียกว่า อาร์ ทู ขออภัยนะครับเพราะมันคล้ายๆ เอ อาร์ เอ็ม อ่ะ M A R M R คือยิงตัวพอละไม่ต้องยิงหัวหรือยิงอะไร คือกำลังจะพูดเลยว่า ผม ยังไม่เก็บเพราะว่าผมเลือดน้อยมากถ้าวิ่งไปเนี่ยน้ำวิ่งก็เดี๋ยวก็คงจะหมดอีกก็เลยว่าจะฟาร์มผีเผื่อจะ drop น้ำยา drop อะไรหน่อยเพราะเมื่อกี้ผมคิดว่า snipe เนี่ยมันอยู่ไกลมากแบบว่ามุมที่ไม่เห็นผมเว้ยไม่ใช่ไกลมากมันมันไกลอยู่แล้วแหละแต่คิดว่ามันอยู่มุมที่ไม่เห็นผมเว้ยเพราะมันได้ยินเสียงปืนผมไปแหละแต่คิดว่าอยู่มุมที่ไม่เห็นผม เป็นไงล่ะ มันตั้งหงอยไอ้หนุ่มนั้นไม่ได้ฆ่ากูแล้วเอาไงทุกคนคิดว่า reset แล้วกันทุกคนเพราะว่าเราฟาร์มเนี่ย ไกลกว่าเดิมไปชิบหายเฮีย อยู่ข้างกูเลยตอนนี้อยู่ข้างผมเลย อยู่ข้างผมเลย อยู่ข้างผมเลย แม่งมีแต่ที่โล่งๆตายผมวิ่งผมวิ่งไม่หลบเลยทุกคนว่ารีบวิ่งหาของดีกว่าเพราะเพราะถ้าหลบไปกูก็ตายอยู่ดี แม่งเอ้ยกูตาย ข้างหน้ามีคน ผมไม่รู้แต่คืออยู่เนี่ยน่าจะจากมุมซ้ายแหละในในป่าในเขา เรียก หวานเจี๊ยบ มาเจี๊ยบ ถ้ากูฟื้นกลับมาได้กูฆ่ามันได้นะ ในเมือง โดนยิงอยู่ เฮ้ยไม่โดนยิงกูตายแล้วดีกว่าน้อง ใช่ไหมพี่พี่ตายแล้วน้องไม่กูโดนยิงอยู่ กูตายไปแล้วน้อง มีบังเกอร์แสดงว่าอยู่ข้างหน้านี่ ถ้าดูถ้าคิดว่าผมมาตัวเปล่าแล้วผมงานแก้มันได้อะผมอิ่มอะ ผมจะหล่อแค่ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปตาย ระเบิดเยอะจัดเลยเฮีย มามาสองคนไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่ใช่สองแต่สาม สนุกไหมล่ะกูถามหน่อยเหี้ย มาเป็นแคน มาเป็นแคนไม่ผมคิดว่าหนึ่งหนึ่งถ้าหนึ่งหนึ่งใช่ป่ะมีลุ้นอะเอาตรงอะ ดูจากการยิงมาละมันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก อันนี้แกยิงทำเสียงเนี่ยยิงล่อคนเนี่ย อ่าเฮียเหลี่ยมแสดงว่าไอ้สองคนนั้นน้องๆระวังแล้วน้องกูตายแล้วน้องเอ้ย โอ้โหแม่ง เฮียอ่ะอีกชีวิตหนึ่งคนอีกชีวิตหนึ่งแล้วกันคลิปนี้กูได้อะไรสั้นละ นาโต้มันเถื่อนจริงว่ะเอาละหลังจากนี้คลิปที่ผมลงเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเดือด เดือดทุกคลิปตัวเปล่าคงจะเป็นเป็นไปได้ยากที่อิ่มนะไม่เหมือน Airport เลย Airport คนละ feel เลยเว้ยเอาแล้วอันนี้ยิงอันนี้ยิงคนชัวร์ไอ้สองคนนั้นหรือเปล่านะ สองคนนั้นหรือเปล่านะ น้องที่มาทางน้องอยากให้พี่ช่วยอะน้อง อุ้ย ยิงกันต่อไม่รอแล้วนะ แล้วกูเกิดคนละโซนเลยก็ดีเหมือนกัน เฮียโซนเมื่อกี้มันเถื่อนเกินโซนบ้านมันเลยอะเอาแล้วบวกบวกกันดูดิ น่าจะสามคิตี้ป่ะหรือว่าเมื่อกี้ไอ้คนที่ยิงกันอยู่คือตี้ของน้องมันหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะน้องบอกมาแค่สองคนอะ โดนไปถึงตับ เอฟ ซี ตายไว้คนที่ฆ่ากูตายสมน้ำหน้า สะใจไหวเฮียถึงแม้ไม่ได้ฆ่าเองก็เถอะ สะใจเว้ย โอเคอยู่ตามนะ อยู่ตามก่อนนะมึงอะอยู่ตามก่อน แต่มันตายมันน่าจะเกิดตรงผมปะ เดี๋ยวผมไปไล่ไต่เต้าเดี๋ยวเรากูฟาร์มของกันไปนึงถ้าอย่างงี้กูต้องปากกูตายนอนขอไต่เต้าแป๊บนึงรอแป๊บนึงเฮีย ไม่นานเกินฝันมึงแน่เจอกูแน่เฮีย แต่มันตายผมสะใจเว้ยขอบคุณมากใครไม่รู้ค่าให้ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะน่ารักสุดๆอะ แม่งเก็บของมันดูแบบว่า ผมดูแบบล็อกแรกล็อกแรกลนนะทุกคน รู้มันจะเกิดจะไม่ใครเกิดตรงนี้ปะ ไม่เที่ยวดีกว่า ว่าถ้ามันตายจริงมันเกิดต้องเกิดตรงผมปะ เดี๋ยวเราฟังเสียงนะจะมีใครมาปะ จะฆ่าเพื่อนมัน ว่าเสียงจะเงียบแม่งเสียงดังชิบหาย เสียงผีเนี่ย จริงๆผมว่าเตรียมปืนไปยิงบอสผมไม่ต้องเตรียมเยอะหรอกเพราะว่าไม่น่ามีโอกาสได้ยิงบอสง่ายๆครับน่าจะตายคนก่อน หรือว่าทุกเกิดมันจะไม่ได้เกิดที่เดียวกันนะหมายถึงว่าตายที่เดียวกันแต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดที่เดียวกันเอาละตายอีกแล้ววะ ตีใครไม่รู้วะเฮีย วันนี้ไม่น่าอิ่มวะ เอาละ ช่วงนี้สูงรอดเลยเพราะว่าเมื่อกี้มันสนใจฝั่งนู้นอยู่นะไม่มีใครสนใจผมหรอกเชื่อดิ นี่คือผมฟาร์มชิวอะโซนเนี้ย โอกาสกูเล่นกับพ่อมึงเถอะเอาเอาแล้ว โซนบีคนโปรเหรอ เอาเราด่าเองแล้วไอ้เหี้ยไม่รู้เด้อยูไม่รู้ยูไม่รู้นะยูตายอ่ะหรือว่ายูตาย อะไรกดฟันกดฟันไม่ออกโอ้ คืออะไรอ่ะ ผมกดฟันแล้วมันไม่ออกเว้ยคนดู จริง เฮ้ย คาตานะดีกว่าทั้งนั้นแม่ง ช้าๆแล้วแม่งฟันไม่ทันเนี่ย หายากแล้วลำบากแล้วกู เรายาปลาปิ้งเป็นใหญ่แล้วกูแม่งเอ้ย แล้วตอนนี้มันจะมียาดอกปะเนี่ยถ้าไม่ฆ่าผีนะ ผมไม่น่ามีป่ะเนี่ย โอ้ชีวิต ชีวิตติดแกรม แต่ได้ชีวิตติดเลือดไหลอะตอนเนี้ย ต้นคนเนี่ย เวลาเคาะ เวลาขอเรียกตีนก่อนตายนะครับมา กูขอตายอย่างลูกผู้ชายเว้ยเฮีย มันยิงผมไว้ ผมยิงมันคืนนะครับขอไปใกล้กว่านี้ก่อน แต่ไม่รู้เคาะตายหรือเปล่านะแต่ขอมันเจ็บๆแล้วกัน ที่นี่ใกล้กว่า กลับเมืองได้ไหมไม่ไม่มาแล้วได้ไหมนาโต้อะยูยูไม่เอาเลยได้ไหมยูไม่อยากเล่นแล้วอะ ยูไม่ไหวนาโต้ละ มันเถื่อนจริงว่ะ กูกลับไป airport ไม่ก็วาโลเหมือนเดิมดีกว่ามั้งเมืองไอ้น้องที่มันบอกอะ ยูไม่เอาแล้วได้ไหม แม่ง เฮีย ไอตัวที่ยิงผมไม่ใช่ตัวไหนไม่รู้ไม่รู้ตัวไหนนะมึงมีเสียงด้วย น่าจะข้างหน้ามั้งแต่ ก็ผมใครจะไปรู้มันจะเห็นผมอะเพื่อนมันยังไม่เห็นกูเลยอะมันจะเห็นกูได้ไง เฮียแล้วกูยิงไม่ได้สองเม็ดสามเม็ดแม่งมาทันได้เคาะเลยไอ้เหี้ยกำลังกระโดดเจ้าๆเลยโดดเจ้าๆอ่ะแม่งเอ้ย แต่คือยังไงต้องตายอยู่ดีครับ ไม่ตายเพราะเลือดไหลก็ตายเพราะนั่นแหละคนยิงนะครับสู้ยาก คลิปหน้าเขาต้องลงตัวเต็มแล้วครับตัวเปล่าไม่ไหวจริงโอ้โหตัวเต็มก็ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย ส่องไม่หมดอะคือมันเล่นถ้าคนเล่นฉลาดกันนะเขาไม่เล่นที่เดียวกันหรอกเว้ยเอ้ยไม่ได้เล่นที่เดียวกันหรอก ถ้านอกจากจะมีกันแค่สองคนนะก็อาจจะอยู่ห่างกันไม่มากแต่ถ้ามีเยอะมันก็จะแบบว่ากระจายความเสี่ยงแล้วล่ะต้องกระจายเป้าแยกเป้าแล้วกูเกิดที่เดิม โอ้ย มาทุกคนรอบนี้ชีวิตท้ายละคลิปนี้ถ้ากูตายกูไม่อยู่แล้วแม่ง สัตว์เอ้ย ตบกูตลอดกูหนีไม่เคยพ้นหรอกพวกมึงเนี่ยผีเหี้ย แม่งกูยืนนะเว้ย สัตว์ เลือดกูไหลอีกแล้ว เต็มสูบตามเต็มเต็มลูปตามสูบเดินไหมฮะสูบเดิมลิ้นกระพันชิบหาย แม่งร้อนจริง มืดก็มืด เอ๊ะ มันด่าจะเลยดูดิ เขามีประเด็นอยู่ครับตอนนี้ ใครจะประเด็นอะไรกูไม่สนใจ กูขอที่สุดท้ายกูได้เฉิดได้ไหม ขอได้ไหม ยา ขอยาตอนนี้ขอยาเลยขอยาไม่ใช่ขอยาขอยาเนี่ยมีหรือเปล่า ขอบคุณนะว่าไม่มี มีเป๋า แม่งเอ้ย นี่น้องมันท้า พี พี แล้วอ่ะไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยใครตึงไม่ตึงอ่ะน้องบอกเจอใน พี พี ได้โบแล้วไงอ่ะเออ ไม่รู้โบจริงนะเพราะผมไม่โดนอ่ะหรืออาจจะโดนแล้วกูไม่รู้ตัวก็ได้บอลโป เอาน้องมาเดือดเลยไง น้องบอกเอากูเดือดอะแม่ง ใครรู้ไม่รู้บอกทีว่าโปไม่โปนะ แม่งเอ้ย สไนกระบอกแรกนะนาโต้กูดะ กูกำลังมาเลยผมนึกว่าขนมไอสัตว์ ไม่ได้ดูชื่อเมื่อกี้ มันไม่มียาจริงนะมึงเฮียเนี่ยไอ้ตรงโซนเนี้ย ถ้าไม่ฆ่าผีอะ เฮ้ยแม่งมามามาแล้วเมื่อกี้กูไปเก็บมีดร้อยมีดร้อยวะมีดร้อย โอ้ยคนเห็นคนไม่ได้เหมือนคนไม่ได้เห็นคนไม่ได้ ไม่เห็นผมไหมว่า ไปละช่างแม่งไอ้เหี้ย ก่อนตายขอสักอีกสักสักหนึ่งเคาะดิ ก่อนที่จะวิ่งไม่ออกนะกู มาซิ น่าจะเคาะถูกใจโจสุดละ จะได้เคาะเปล่าไม่รู้เนี่ยวิ่งไปก็ตายแล้วผมว่าผมผมว่าผมตายร้อยเปอร์เซ็นต์อะ หรือว่าจะตายยังไงดีกว่าตอนเนี้ย แม่ง มี night vision ไม่ได้ช่วยมองง่ายขึ้นเลย มองไม่มองไม่ขาดเหมือนเหมือนเป็นผีอะ เหมือนเป็นซอมบี้เดินอะ ตอนนี้ผมแอบหวังขอยานึงได้ไหมผีพาโดนผีตบแม่งมึงกินเลย ชีวิต เพราะผมว่าคอนเทนต์นาโต้นี่ก็จะที่แบบว่าทำลงตัวเปล่ากับตัวเต็มนี่เป็นไปไม่ได้นะผมบอกเลยเป็นไปได้ยากมากๆเลย เก็บไปแล้ววะ ใครตีกูมาวะ รับดิอ่ะ เจอกูแดงน่าจะรู้คอนเทนต์ใช่ไหมว่าทำอะไรเนาะ หรือมันตี้น้องนั้นมาตี้มาหากูแล้วจะฆ่าฆ่ากูเหรอหรือยังไง อยู่ไม่ไกล ใช้คำว่าใกล้เลยใกล้เลยอ่ะ ตีมาฆ่ากูปะเนี่ย พี่อยู่อยู่ไหนเนาะ ในเมืองในเมืองกลางดง กลางดงเท้า มันถามกูอยู่ไหนกลางดงเท้ากูบอกแค่นั้นแหละ เดี๋ยวขวายิงแต่ผมขวามันอยู่ตรงเนี้ยล่าสุด มันจะยามาเสิร์ฟกูปะ หรือมันจะเอาตีนมาเสิร์ฟกูวะ มันตายมันยิงตีกู เห็นละ เห็นละเห็นละ มันยิงตีกูตาย ไป ไปซะไอ้เหี้ย พอแล้วคือนาโต้นะครับติดป้ายไว้เลยไม่แนะนำสำหรับคอนเทนต์ตัวเปล่านะครับแม่ง รอดยังไงใหญ่อยากก็ไม่มีผีก็ตบเจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้นาโต้แม่งเถื่อนไม่แน่จริงแม่งอยู่ไม่ได้ไปแล้วทุกคนก็เดี๋ยววันหน้าจะมาอีกนะครับแต่จะเอาแบบเสื้อผ้ามาละไม่เอาแบบตัวเปล่าละนะครับทรมานตัวเองนะครับทุกคนบ๊ายบายขอบคุณครับ